สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ TOYOTA HI-LUX VIGO สี่ประตูครับผม คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้โรงงานเลยนะครับผม เป็นเครื่อง สามพัน ดีเซลครับ รุ่น G ครับ รุ่นท็อปสุดครับผม เป็นปี สองพันแปด นะครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม และทางเรานะครับ มีบริการขับรถไปส่งให้คุณลูกค้าฟรี ถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ คุณลูกค้า เดิมๆโรงงานเลยครับผม สีเดิมเลยนะครับผม สีอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามธรรมชาติเลยครับผม แต่สีเดิมโรงงานเลยครับ รถไม่เคยเจาะแม็กไลเนอร์ ไม่เคยเจาะกระบะเลยนะครับผม ไม่เคยบรรทุกหนักครับผม เป็นรถบ้านๆเดิมๆเลยนะครับคันนี้ หายากนะครับ เป็นรุ่น G ครับผม รุ่นท็อปสุดของคันนี้เลยนะครับ สีสันนะครับผม ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีเดิมๆเลยครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ดอกเต็มแน่นๆทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในกันต่อเลยนะครับผม ภายในนะครับ คุณลูกค้า Full Option เลยครับผม มาพร้อมกับเบาะหนังแท้นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับผม ระบบถุงลมนิรภัยครับ เกียร์ออโต้ครับ เดิมๆโรงงานเลยครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ ขับง่ายสะดวกสบายกันเลยทีเดียวครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันต่อเลยนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้า ใหม่มากครับผม แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับ สภาพดีครับ สภาพใหม่ครับผม ใหม่จริงครับ ใหม่เกินคำบรรยายเลยครับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตนะครับ สตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับผม จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับ ติดแล้วครับ ชึ่งเดียวทีเดียวติดชึ่งครับผม โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับผม เครื่องแห้งๆเลยครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับ เม็ดอาร์คโรงงานนะครับยังอยู่ครบนะครับผม ในเครื่องติดอยู่นะครับดูเลยครับสดๆร้อนๆไปเลยครับ ผมดึงไม้วัดโชว์เลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมผมเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับเครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนเลยครับ แผ่นเพจเม็ดอาร์คสวยกลิกเลยครับคมกลิกเลยครับผม เดิมๆเลยครับ ไม่เคยชนครับ ไม่มีน้ำท่วมครับผมผมรับประกันให้เลยครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับหากขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนบอกผมและทีมงานรถบ้านมงคลได้เลยนะครับทางเรายินดีแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม